อะค่ะ ต่อไปผลิตภัณฑ์ตัวที่2ที่เราจะทำการรีวิวนะคะ ก็คือ มันคืออะไร Dolly Eye
Duo Dolly Eye Pencil
ของใช่ของคุณกระแตเช่นเดิมนะคะ ก็เยี่ยงนี้ถามว่า Dolly Eye คืออะไร มันก็เป็นเทรนด์การแต่งหน้าเกาหลีอะเนอะที่ นี่อะไร ฉันต้องทำโฟกัสให้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันจะเห็นไหมเนี่ยไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ต้องเป็นเน็ตไอดอล เป็นแบบยูทูบเบอร์ใช่ไหมก็คือเป็นการสร้างเขาเรียกอะไรนะ
เออใช่
เงาตาให้มันดูว่าเป็นถุงตา
เงาใต้ตาเป็นถุงตาจะได้ดูเด็กลง
หรอนะก็ตามนั้น
ใช่ใช่
ซึ่ง ก็จะลองเล่นดู เพราะปกติ เนี่ยเห็นนะ คือคนเราปกติเราจะมีถุงใต้ตาอยู่แล้วถูกไหม
อ่า
ซึ่งโดยธรรมชาติเวลาคนแต่งหน้าก็จะทำการกลบเกลื่อนมัน
ใช
แต่ว่าเกาหลีเขาไม่
่ เออ
เขาชอบ เพราะฉะนั้นก็ถ้าคนที่ไม่ได้มีอยู่แล้ว ก็ทำให้มี หรือมีอยู่แล้วก็ทำให้เด่น ใช่ไหมโอเค
ก็จะเป็นเทรนด์เกาหลีเหรอ
เป็นเทรนด์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ย คือชิดขอบตาเดี๋ยวนะ ชิดขอบตาก็ลงให้มันเป็นนูน นี่เราไม่ได้เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้ลงรองพื้นเยอะเนอะ ถ้าลงรองพื้นเยอะๆมันก็อาจจะโอเค
ติดไหม
มันก็ติดอยู่นะ คือเห็น <laughs> นี่อะไรเนี่ย อวตารหรือเปล่าเนี่ย นี่ทำมาครึ่งหนึ่งแล้วจะรอดไหมดูสิ แล้วก็ทำการลงตรงใต้ตาอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อเอาเป็นแบบไฮไลท์ลงก่อนแล้วก็ลง เออแต่ก็เห็นนะก็เห็นชัดขึ้นนะ
คือจริงๆถ้าแต่งหน้าอย่างเงี้ยถูกไหมก็ดึงหางตาออกไปให้มันดูว่าเป็นคนตากว้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มันก็ควรจะใช้แปรงนิดนึง แต่เห็นไหมคือมันก็
ใช่ทำให้เหมือนมีถุงใต้ตา
เหมือนมีถุงใต้ตา แล้วก็ อันนี้แบบไม่ได้ใช้แปรงเลยนะ แค่ มันก็ตามนั้นนะเนาะ
ก็ใช้ได้นะก็เป็นเหมือนกัน การแรงเงา
เห็นไหมคือถ้าแต่งหน้าเต็มๆมันก็คงจะโอเคอะแต่นี่คือไม่ได้แต่งหน้าอะไรเห็นไหม
ก็เห็นความแตกต่างใช่
อะถุง ก็จะมาชัดเจน
ก็เป็นมิติใช่อืม
ดูถุงมีมิติขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ทาว่าไง
อ๋อก็คือทาไฮไลท์ก่อนตัวที่เป็นวาวๆก่อนแล้วก็ทาตัวสีน้ำตาล
ใช่ คือจริงๆ ทาตัวสีไฮไลท์ให้มันชิดขอบตามากที่สุดอะดูให้มันตาเปิดสว่าง แล้วก็ตรงไหนที่อยากจะให้เป็นบุ๋มถุงตาก็ทา สีน้ำตาลลงไป <laughs> คือ มันก็จะมีถุงตา
อันนี้ไม่ได้นอนมากี่วัน
โอ้โห กับผัวหนักมากเลย ดอลลี่อายมาเลยอะ
เออแปลกเนาะแบบว่าคนที่เนี่ย Western เขาจะแบบว่าจะถ้ามีถุงตาเขาก็จะไปทำการ surgery ไปทำการ remove ออกใช่ไหมแต่นี่เป็นเทรนด์ของ Asian เกาหลีเขาก็แบบว่า
ก็ลงตรงหัวตานิดนึงให้มันดูแบบ
ทำให้มันแบบ
เนี่ย
มันทำให้ดูเด็กลงเหรอ
ไม่รู้ว่าฉันมาดูขนาดดิวอิสลาบางครั้งฉันยังดูว่าฉันก็ว่ามันแปลกๆอะนะแต่อย่างว่าไงดิวอิสลากับดาวจิตติมาก็ ว่าคนละแบบกันนะ
<laughs>
ถ้าใครชอบ dolly ก็ตอบโจทย์นะเนาะคือเครื่องสำอางฝรั่งไม่มีใครทำคือจริงๆเราอาจจะใช้เป็นแท่งเดี๋ยวนี้เขาก็มีเป็นไฮไลท์แท่งถูกไหมแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ได้
อืมอืม
แต่อันนี้ก็คือมาแบบสองหัว พกพาสะดวกก็ทาติดสีดีนี่ขนาดเป็นคนผิวสองสีถูกไหม ก็ทาออกมา
สองสีเหรอทำไมดูขาวขาว
ก็ใช้แอปอะค่ะพูดตรงๆ เออใช่
เออ
ชอบเนอะแอปสวย
เออจะว่าสวย
คุณกระแตไม่ต้องตกใจว่าทำไมดูตัวจริงอีกคลิปหนึ่งทำไม
เออ
รูปจริงๆให้ไปดูรูปที่คนอื่นเขาแท็กมา
เออจะ
<laughs> รูปในโปรไฟล์อ่ะมันหลอกนั่นแหละเออกล้องใครคนนั้นรอดอ่ะดีค่ะ
กล้องใครคนนั้นรอด อย่า
ก็เหมือนการขายแท่ง20มีสองสีคือเป็นสีมุก สีน้ำตาลธรรมดากับเป็นสีมุกที่ออก rose gold ซึ่งก็มันคือความมันลูกเล่นอ่ะ มันไม่ได้เป็นแบบว่าจำเป็นต้องมีแต่มีแล้วมันก็ดีดี จัดมาขายแท่งละ20คนอื่นขายเท่าไหร่ไม่รู้ฉันจะขาย20มีอะไรป่ะ
เออ ขายเอาฮา
ขายเอาฮาเออ
เออ
มีของพร้อมส่งอ่ะกล้าปะล่ะกล้าปะล่ะ
มีของ จัดไป
ตอนเนี้ยเออมีไม่กี่แท่งในอเมริกาพูดเลยอ่ะ
เออ
เออ ลองไปนะคะ
เห็นปะ
ผิดผิดถูกถูกป่ะนะขอบคุณคุณกระแตนะคะ ที่ผลิตสินค้าดีๆ ก็พยายามจะทำหนังหน้าท้องเนี่ย
นะ
ให้คล้ายคุณกระแตสักวันหนึ่งนะ ติดตามอยู่ผลงาน ชอบเกงอ่ะ ทุกตัว
สงสัยนี่เป็นน้องกระแตไหม
เออ
ชื่ออะไรนะน้องกระแต
กระตืบ <laughs> ไม่ไหวแล้ว ไปแล้วขอบคุณค่ะ
<laughs>